บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลาฮะบีบินาวะนบียินาวะกุรเราะติอัยนินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็อยากจะนำหะดีษดีๆอีกบทหนึ่งมาพูดคุยกับพี่น้อง มนุษย์เรานั้นนะครับ เราก็จะมีช่วงเวลาที่สำคัญบ้างช่วงเวลาที่ไม่สำคัญบ้างในชีวิตของเรา พี่น้องรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ของเราคือช่วงเวลาไหน หลายๆคนอาจจะมีคำตอบที่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด คือช่วงเวลาที่เราอยู่ใกล้อัลลอฮฺตะอาลามากที่สุด เราจะอยู่ใกล้อัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดตอนไหนล่ะมันมีหะดีษ มุสลิมบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อักรบุมายะกุนุลอับดุมิรร็อบบิฮิวะฮุวะซาจิดฟะอักซิรุดดุอา ช่วงเวลาที่บ่าวจะอยู่ใกล้กับนายของเขาอยู่ใกล้กับพระผู้อภิบาลของเขา มากที่สุดอักรับใกล้มากที่สุด วะฮุวะซาจิดในขณะที่เขากำลังสุญูดต่ออัลลอฮฺตะอาลา นั้นการสุญูดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของมนุษย์เรา จะมีช่วงเวลาไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าช่วงเวลาที่เราได้อยู่ใกล้ นายของเรา ผู้ที่สร้างเราผู้ที่ดูแลเราผู้ที่คอยปกป้องเราผู้ที่รักเรามากกว่าบิดามารดาของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ในหะดีษบทนี้ในครึ่งแรกเนี่ย บอกว่าช่วงเวลาที่ใกล้ที่สุดเราจะอยู่กับอัลลอฮ์มากใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่เราสุญูดเพราะฉะนั้น อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยสุญูดเยอะๆแปลว่าก็ให้เรานั้นละหมาดเยอะๆด้วย แสดงว่าการละหมาดไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป การละหมาดคือช่วงเวลาที่เราได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการเข้าเฝ้าที่ใกล้ที่สุด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราละหมาดอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆอย่าคิดว่านิดหน่อย แต่ให้เราจินตนาการว่านี่เรากำลังได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ช่วงเวลาที่ฉันจะได้อยู่ใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดถึงตรงนี้นะแต่ละสุญูดของเราเนี่ยทำให้มันมีความหมาย ไม่ใช่สุญูดแบบไก่จิกอีกต่อไป สุญูดแล้วก็อยู่กับการสุญูดให้นานขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เราสามารถอ่านซุบฮานร็อบบียัลอาลาเราไม่จำเป็นจะต้องอ่านแค่สามครั้ง เราสามารถอ่านห้าครั้งก็ได้เจ็ดครั้งก็ได้ หรืออ่านดุอาบทอื่นก็ได้ แล้วก็รวมถึงพี่น้องสามารถที่จะขอดุอาเยอะๆ พี่น้องมีความกัดกลุ่มในดุนยาใช่ไหม ทำยังไงนึกไม่ออกจะแก้ปัญหายังไง ผู้ที่จะช่วยเราได้มีอัลลอฮฺตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น แน่นอนเรามีหน้าที่พยายามในการแก้ปัญหาในขณะเดียวกันเราก็ยอมรับในความอ่อนแอของเรายอมรับว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะช่วยเราได้ เราก็จะขอดุอาเยอะๆตอนสุญูดพี่น้องเวลาที่เครียดๆเนี่ยพี่น้องไปละหมาด แล้วก็สุญูดเยอะๆแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาโดยเฉพาะละหมาดซุนนะห์เนี่ยพี่น้องละหมาดของพี่น้องใช่ไหมเนี่ย พี่น้องก็สุญูดได้นานๆเลย มีปัญหาใช่ไหมกลางคืนลุกขึ้นมาตอนละหมาดตะฮัจญุดเนี่ย แล้วก็ สุญูดนานๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาร้องไห้ แสดงความอ่อนแอของเราให้พระองค์เนี่ย นี่คือ บ่าวที่ดีเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็การสุญูดนี่แหละมันจะทำให้เราเข้าใกล้อัลลอฮ์ตะอาลามาก แล้วดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้ได้ตรัสเอาไว้ว่ากัลลาลาตุติอาฮู วัสซุดวะกอตาริบ อย่าไปเชื่อเขา และก็จงสุญูดเถิดและก็จงเข้าใกล้ ยิ่งสุญูดเรายิ่งเข้าใกล้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในดุนยานี้เราทุกคนต่างอยากจะมีความสุข คิดว่าถ้ามีเงินฉันจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วความสุขนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากจะมีความสุขใช่ไหมต้องเข้าใกล้อัลลอฮ์ตะอาลา ยิ่งเข้าใกล้เราจะมีความสุข เราเห็นไหมว่า ทำไมสวรรค์จึงเป็นที่ที่มันมีแต่ความสุขล่ะ ก็เพราะว่าอยู่ใกล้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำไมสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสถึงมีความสุขมากที่สุดล่ะ เพราะว่าหลังคานั้นน่ะ ก็คืออารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยิ่งอยู่ใกล้อัลลอฮ์ยิ่งมีความสุขต้องจำตรงนี้ให้ดี อยากจะมีความสุขต้องเข้าใกล้การละหมาด มาละหมาดมาสุญูดมาสุญูดขอดุอาเยอะๆอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลามีความเครียดในดุนยามาสุญูดมาบอกอัลลอฮ์ตะอาลามุนาญาตให้มาพยายามมาพูดคุยกับอัลลอฮ์พูดคุยกับบ่าวเขาแก้อะไรไม่ได้เขาอาจจะบอกเออให้เป็นกำลังใจให้เราไม่เป็นไรนะอ่าเดี๋ยวขอดุอานะอะไรต่างๆแต่ว่าผู้ที่แก้ปัญหาให้เราได้จริงๆคืออัลลอฮ์ตะอาลา เพราะฉะนั้นมุสลิมที่ศรัทธามั่นคงมีปัญหาเนี่ยเขาไม่ค่อยคุยกับบ่าวหรอกเขาไม่ค่อยคุยกับคุยกับมัคลูกหรอก เขาคุยกับอัลลอฮ์โดยตรง เมื่อคุยกับอัลลอฮ์เขาจะมีความ อิ่มเอิบในหัวใจเขารู้ว่าอัลลอฮ์ได้ยินเขาแน่นอน แล้วเขารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงเมตตาเป็นผู้ที่ทรงอ่อนโยนต่อบ่าวของพระองค์ไม่ช้าไม่นานอัลลอฮ์ก็จะให้ทางออกอย่างแน่นอน ยิ่งสุญูดยิ่งเข้าใกล้ยิ่งสุญูดยิ่ง พบกับความสุขในหัวใจมากขึ้นมากขึ้น มีบ่าวคนหนึ่งเนี่ยได้เคยมามีซอฮาบะห์คนหนึ่งได้มารับใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอรับใช้ท่านนบีเสร็จ ท่านนบีเนี่ยก็เลยถามว่ามีอะไรอยากจะได้ไหม เนี่ยเวลาที่ใครมาช่วยเหลือมาทำดีเนี่ยเราเองก็ต้อง ตอบแทนนี่เป็นลักษณะมุสลิมที่ดี ฮัลจะซาอุลอิฮซานอิลลัลอิฮซาน อะไรจะตอบแทนความดีได้นอกจากความดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมุสลิมเราใครทำดีกับเราเนี่ยเราต้องรู้คุณเราก็ต้องตอบแทนท่านนบีก็เป็นตัวอย่างที่สวยงาม ท่านนบีก็ถามว่าเธออยากจะได้อะไรหรือเปล่า ซอฮาบะห์คนนี้ไม่ได้หวังเล็กน้อย แต่เขาหวังใหญ่มาก เขาไม่ได้หวังของดุนยานิดๆหน่อยๆอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่ใช่ เขาบอกว่าฉันอยากจะอยู่ใกล้ๆท่านในสวรรค์ โอ้ยิ่งใหญ่มาก อยู่ใกล้ท่านนบีโหความดีระดับไหนจะได้อยู่ใกล้ท่านนบีขนาดนั้นน่ะ ท่านนบีก็ได้บอกว่า ท่านจงช่วยเหลือฉันอาอินนี หมายความว่าไงหมายความว่าท่านนบีเองก็จะขอดุอาให้ แต่การที่เราให้คนอื่นขอดุอาให้เราเนี่ย เราไม่ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เราเองก็ต้องทำท่านนบีก็ได้กล่าวไว้ว่าฟาอินนีบิกัสรติสุญูด ก็ท่านก็ช่วยฉันด้วยนะด้วยกับการที่ท่านนั้นสุญูดเยอะๆยิ่งสุญูดขั้นในสวรรค์ก็สูงขึ้น ยิ่งสุญูดขั้นในสวรรค์ก็สูงขึ้นอยากมีขั้นสวรรค์สูงสูงสุญูดเยอะๆอยากมีความสุขมากๆสุญูดเยอะๆอยากเข้าใกล้อัลลอฮ์สุญูดเยอะๆแล้วก็ขอดุอาเยอะๆอินชาอัลลอฮ์พี่น้องจะพบกับความสุขกายสุขใจที่แท้จริงอินชาอัลลอฮ์ตั้งแต่ในดุนยานี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากพี่น้องสำหรับในวันนี้ครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟุรเราะฮีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลาฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์